สวัสดีค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ มือใหม่หัดเพาะเห็ดฟางเนาะดูค่ะ ป้าบัวตัดใยไปได้7 วันแล้วค่ะ ใยเชื้อเห็ดขึ้นเต็มป้าก็ฉีดน้ำตัดใยอย่างที่เขาทำกันเนาะ สรุปแล้ว เนี่ยค่ะ ไม่มีดอกเห็ดเลย7 วันผ่านไป อันนี้เป็นเห็ดเบื่อนะคะ อันนี้เป็นเห็ดพิษกินไม่ได้ ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ มีอยู่นิดนึงค่ะนี่ค่ะ นี่คือเห็ดฟางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ คือออกปกตินิดหน่อย มือใหม่หัดทำเนาะ ค่ะ อันนี้บานแล้วนี่ค่ะ อันนี้บานแล้ว นี่อีกหนึ่งดอก คือสรุปแล้ว ด้านนู้น เชื้อขึ้นเต็ม แล้วก็ฉีดน้ำตัดใยเห็ดไม่ออก เขาจะไปออกตอนไหนหรือว่าไม่ออกเลย ก็ไม่ทราบได้เนาะค่ะ นะคะ คือประมาณนี้ อันนี้คือไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ มือใหม่หัดเพาะเห็ดฟางไม่ประสบผลสำเร็จ มาดูอันนี้ โอ้ โอ้ อันนี้ยังมีดอกตุมๆอยู่นี่ เอาไว้นี่ก่อน เราก็เอาดอกบานๆไป โอ้ หักเลย นี่ค่ะ เอาแต่ขามัน โอ้ เนาะไม่ประสบผลสำเร็จก็ไม่เป็นไร ของมันลองกันได้ นี่ค่ะ อันนี้ เอาไว้นี่ก่อน ไม่ประสบผลสำเร็จแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็แต่เอาแต่ไข่ใหญ่ๆของเขาไปเนี่ยค่ะ ว้าว ว้าว อยู่ในนี้ ในนี้ ถ้าเขาออกแบบนี้ทั่วเต็มนี่ก็โอ้คงจะได้เยอะเนาะ เพราะว่าเนื้อที่มันก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน แต่มันไม่ อันนี้ไม่เป็นให้เราก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดพิษนะคะ เป็นเห็ดพิษ เนี่ยค่ะ ได้แค่นี้ มาด้านนี้ ที่ป้าเพาะใส่ตะกร้าไว้ เอา แทนแทนแทนมาเปิดดู ว้าว เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะนี้ นี่ อยู่ตะกร้า อันนี้เชื้อดอกเห็ดนะคะนี่ เล็กๆ อันนี้อยู่ในนี้เลย ตันตุลุอยู่ในนี้เลย ดู ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันถี่ ตะกร้ามันถี่ มันต้องตะกร้าห่างๆกว่านี้ นี่สรุปแล้วป้าต้องเทออก เพราะว่าดอกเห็ดมันอยู่ข้างใน ตะกร้ามันเป็นตะกร้าถี่ <laughs> โอ้ย เนี่ยเนาะมือใหม่หัดทำ โอ้ย มือใหม่หัดทำมันก็เป็นลักษณะนี้ เนี่ยค่ะ เชื้อเดินดีแล้วก็มี <laughs> เชื้อเห็ดดีดีแต่มันออกไม่ได้ตะกร้ามันทีอุ้ยเนาะ วางยาตัวเองแล้วป้า มาดูด้านนี้ โอ้โห อันนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้ไม่มีอะไรเลย นี่นี่นี่ยังไม่มีอะไรเลย เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ว้าว เดี๋ยวป้าต้องเทอันนี้ออก <laughs> ต้องเทออกแล้ว <laughs> โอ้ ขำตัวเองเนาะ เชื้อมันออกไม่ได้เพราะว่า ตะกร้ามันที โอ้ สรุปแล้วก็คือไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ ทำแบบนี้ แล้วดูว่ามันจะออกไหม ค่ะ เดี๋ยวป้าจะคุมไว้ ค่ะ แต่อันนี้เชื้อเห็ดเดินดีจัง แต่ว่า ติดตะกร้า ตะกร้าถี่เกินไป <laughs> โอ้ขำตัวเอง ทำอะไรก็ขำตัวเอง ค่ะป้าบัวก็พามาดูเห็ดเนาะ ค่ะ ไม่ประสบผลสำเร็จ ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ